สวัสดีครับผม IXQ นะครับผม และวันนี้นะครับทุกคนผมมีไอเดียอย่างหนึ่งนะที่อยู่ดีๆก็คิดมาได้นะผมก็คือผมเห็นแม่นะผมทุกข์ยากลำบากเหนื่อยนะครับแล้วไม่มีอะไรจะกินอันนี้หยอกอันนี้หยอกหยอกเกินไปอันนี้เกินไป กูนี่เกินไปคำพูดเนี่ย ปากไม่ดี <laughs> หยอกนะทุกคนวันนี้นะผมมีรายการใหม่ที่ ก็คิดว่าต่อยอดมาจากรายการแรกที่เคยทำนะผมคือรายการพ่อบ้านโนหนึ่งนะครับแต่ เราจะไม่เอารายการเก่ามาทำนะครับผม EP นี้จะเป็นลูกกตัญญู EP 1นะผมสไตล์ก็จะช่วยพ่อแม่นะผมก็บางทีไปหาประสบการณ์ใหม่ๆนะผมที่ช่วยพ่อแม่ได้นะครับวันนี้จะมาซักผ้านะผมด้วยมือครั้งแรกที่ผมเคยทำเลยนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม EP แรกนะผมถ้าอยากให้มี EP 2 คอมเมนต์บอกด้วยนะครับผมเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลย ไป เดี๋ยวเราจะเริ่มซักกันเลยนะผมขอโม้ก่อนนิดนึงฮะจริงๆอ่ะผมแกล้งเล่นเฉยๆว่าแบบผมซักไม่เป็นนะจริงๆอ่ะผมซักเป็น ขั้นตอนแรกทำไงแม่ เดี๋ยวเริ่มเลยแน่นอนทำได้อยู่แล้วครับทุกคน ไม่ต้องโม้อะไรมาก อันดับแรกนะครับผมหน้าก่อน ไม่ใช่ เจ้าเสื้ออยู่ประมาณ1ตะกร้านะครับผม ขอฝึกก่อนวันแรกนะครับ ปิดน้ำ ไม่ได้สั่งคนเดียวไม่ได้ถ้าเราไม่ปิดเองมันก็ไม่ปิดให้เรา อะไรอยู่วะ นะ เขาเรียกว่าผงโอโมนะครับ คือนี่ครับผงซักผ้า ใครที่ดูอยู่ก็ทำตามได้นะผมจะไม่เอาฟองเยอะนะผมเพราะว่า อะไรไม่รู้นะครับมาเริ่มเลยเราจะขยี้ตรงช่วงคอก่อนนะครับแล้วค่อยไปช่วงแขนจักแร้นะครับเริ่มเลย ใครที่บ้านมีเครื่องซักผ้าแล้วก็ใช้เครื่องดีกว่า หลังจากที่เราซักเสร็จแล้วเราก็จะบิดน้ำออกจับแล้วลูด บิดออก ตอนซักไม่ต้อง inner ขนาดนี้ก็ได้นะทุกคน <laughs> คือมัน ไม่ต้องขนาดนี้ซักก็ซักธรรมดาไป เดี๋ยวนะ ไอตัวเมื่อกี้ผมน่าจะลืมขยี้ตัวนะทุกคน ไม่เป็นไรแก้ตัวนี้เมื่อกี้ลืม ตัวที่สองเรียบร้อยครับ
โอ้ยเหมือนจะไม่สะอาดเลยเนาะ
เฮ้ยปิดเบาๆหน่อย นี่ นี่
กำเยอะๆกำเยอะ
นี่เปียกหมดแล้วเนี่ยมี่เปียกหมดแล้วแม่แล้ววางมือวางยังไงเอาอีกตัววางอีกตัว
ๆไม่
วางมือวางยังไง
วางอย่างนี้
ไม่ใช่ ไม่สำเร็จครับแผนนี้ เดี๋ยวผมเอาผ้าบางๆก่อนแล้วกันมือใหม่หัดทำ ขออภัยในที่มันขัดตาคนอื่นด้วยนะครับ ยกมือให้แม่บ้านแล้วยกนิ้วให้เลย คุณโคตรเก่งอ่ะผมบอกเลย คือว่าเปลี่ยนใช่ไหม
อย่าบอกนะเปลี่ยนให้แม่มาซักให้นะ
เฮ้ยอย่าเล่น
เอามาเลยแม่ตัวไหนก็ได้
ไอ้คิวผิดเองขอโทษพี่ผิด
ไม่ได้ไปนั่ง
มานะทุกคนเรียบร้อยแล้วนะครับ
ล้างน้ำแรก
ขอแค่เราเข้าใจกับงานนะครับถ้าเราเข้าใจกับงานมันก็ไม่ยาก นะครับ การซักผ้าไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะครับผมขอแค่ลงมือทำนะครับทุกคนงานอื่นก็ต้องเปิดประสบการณ์ใหม่ให้ตัวเองนะไม่ใช่ว่าอยู่แต่ที่เดิมนะไม่เอานะครับ เดี๋ยวผมจะ ล้างน้ำที่สองก่อนเลยนะผมไป เอานะคลิปนี้จบเป็นที่เรียบร้อยผมสำหรับลูกกตัญญู EP 1 นะครับ EP นี้ก็จะเปิดเบาๆก่อนแล้วกันนะครับผมก็ถ้าเกิดทุกคนชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง IXQ ให้ด้วยนะครับผมแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ